งามมาหลายทีนี้ จั่งซี้แหล้วพี่น้อง ข้อยก็เลยอดเก็บบ่ได้คันเห็นน่ะ งามนี่ จะเบิ่งนะคะเบิ่งเนี่ยแต่ดอกใหญ่ๆ ได้ตั้งหลายค่ะได้บักหลายหนึ่งอีกแล้วเห็ดหูหนูแห้งอยู่นำข้างรั้ว พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิกพาเบิ่งต้นกระเทียมป่า ที่เอามาปลูกไว้ข้างคลองปีกายนี่จ้าละเบิ่งละเบิ่ง พากันสอดแล้วกำลังพากันขึ้นมาพะล่อพะแล่ขึ้นมาจ้านี่หลายอยู่ นี่จ้าแม่นเบิดเด้อนี่น้อยๆนั่นเห็นบ่จ้าเนี่ยเดี๋ยวซี้ให้เบิ่ง นี่จ้าโอ้โอ้ โอ้โทรศัพท์สิหลุดมือ นี่จ้ะ น้อยๆนั่น พุ่นนะแม่นเบิดเด้อค่ะกำลังแทงหน่อขึ้นมา เดี๋ยวสิพาเบิ่ง แต่ว่าอันซุ้มที่ข่อยปลูกไว้ ปีใดหือ สองปีแล้วหรืออยู่ในสวนอยู่ในสวนผักข่อยบ่ทันได้ขึ้นเด้อพี่น้อง ซุ้มมื้อนี้เพิ่นขึ้นก่อนแม่นี่ นี่จ้ะว่าข่อยดีใจหลาย ใกล้สิได้ฮอดยาม เก็บกระเทียมป่า กินกระเทียมป่าอีกแล้วข่อยมักกินอันผัด ผัดน้ำมันหอยผัดใส่อันผักเอ้ยเห็ดหูหนูจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ พาเบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะบัดนี้ก็สิพาคุณหมาไปย่างออกกำลังกายก่อนเด้อเป็นพี่เลี้ยงหมามื้อนี้ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้แม่ยายแอ๋วหัวเถิก <laughs> มามุดหัวอีกแล้วจ้าเบิ่งจ้า พอดีอั่น ข่อยเป็นพี่เลี้ยงหมาจ้ามื้อนี้หมู่ข้างบ้านหมู่เพิ่นเอาหมามาให้เลี้ยงมาฝากไว้ ข่อยพาหมามาย่างออกกำลังกาย ข่อยก็เลยถือธงมาพร้อม มาหามุดหัวหาเที่ยมีหูหนูแห้งให้ได้เก็บกับพ้ออีหลีนี่ล่ะจ้านี่ <laughs> มาย่างมาย่างหมาพาหมามาออกกำลังกายก็บ่ยอมเสียเที่ยวเด้อข่อยนี่ หาเที่ยพ้อแหมมันก็พ้ออีหลีจั่งซี้ล่ะ แห้งดีอีกแล้วแห้งดีขนาดพี่น้อง มักหลาย ถ้าแห้งแล้วนี่แซ่บเด้อข่อยถ้าบ่แห้งข่อยบ่กินเด้อพี่น้องก็บ่แซ่บเขาว่ามันเป็นกระดึดกระดึด หมาก็สิงงติว่าข่อยมุดหัวเฮ็ดหยังพี่น้องละเบิ่ง ข่อยเหลียวเห็นงาหนึ่งอยู่ทางในนั่นข่อยสิมุดเข้าไปเอาได้บ่เนี่ย หลายหลาย ป๊าดข่อยมุดเข้ามาได้แล้วแฮ่งเข้ามาข่อยยังเห็นหลายงา มาย่างดูกะด้อข้อยเปียงบ่เห็นจักเที่ยเนี่ยหม้องนี้นั่นบัดมื้อนี้ล่ะว่าเห็นเสยบัดเพิ่นแห้งนี่ คักอีหลีพี่น้องข่อยอะ <laughs> มุดอีหลีเด้นี่ มุดหัวว่าแต่บ่มีหนามว่า อันโอ๊ย ข้อยหมายถึงว่าอันอัน ถ้าหัวอันรกๆจั่งซี้หนาๆต้นไม้หนาๆจั่งซี้พี่น้องข้อยเข้าได้อยู่คันบ่มีหนาม คันมีหนามข้อยก็บ่ไหวคือกันล่ะค่ะ มีแต่งามๆแหม คิดยากบัดสิออกพี่น้องเอ้ย เข้ามาได้แล้วสิออกไปได้บ่นี่ข้อย <laughs> เออ สู้ตายค่ะแล้วไม่เหี่ยวว่าเธอก็มักหลาย <laughs> มักเก็บเห็ดอะผู้ใดบอกให้เหลียวเห็นเนาะงามอีกต่างหากไหม แห้งสวยสวยแห้งเลยค่ะแนวมันธรรมดาเดะ ไปแช่น้ำนี่เด้งดึงงาม กินแซ่บอีกต่างหากจ้าแห้งแล้วนี่มักหลายข้อยอะ เว้าคำเก่าอีกก่อนเด้อ เป็นคนมักพากย์มักเว้ากับธรรมชาติก็จั่งซี้ละเด้อจ้า ยายแอ๋วหัวเถิก <laughs> จะซาข้อยเด้อจ้า ก็ละเบิ่งแหน่จ้าสิบ่ให้ข้อยมุดเข้ามาเอาจั่งใดมีแต่งามๆแหม มันสิอดได้คันเหลียวเห็นคันมุดได้ข้อยก็มุดโลดแหล้ว โอ๊ย เก็บเทื่อละน้อยน้อยเดี๋ยวมันสิเหี่ยมือข้อย หมากันยืนท่าข้อย ก็สิแบบงงงล่ะติเนาะ แม่ใหญ่แอ๋วเฮ็ดอิหยังอยู่ในรั้วก็สิว่าติ ยืนท่าข้อยอยู่ทางนอกอันนี้ทรงสิเปื่อยบ่เอาดอกเด้ ทรงสิเปื่อย อันใดทรงรอยเปื่อยแล้วก็บ่เอาดอกพี่น้อง เอาไปแช่น้ำออกมาเพิ่นก็เปื่อยคือเก่าได้ถิ้มคือเก่า โอ๊ย นี่จ้ะ เมื่อยบาดเนี่ย หมาก็มุดรั้วนำข้อยพี่น้องเอ้ยละเบิ่งเห็นข้อยเข้ามาก็มุดเข้ามานำ <laughs> โอ๊ย ก็สิว่าก็สิว่าแม่ใหญ่อันนี้มุดเฮ็ดหยังวะ เข้าไปเบิ่งนำกันน่าก็สิว่าติเนาะหมาก็ได้ <laughs> ก็มาเกิดที่หม้องจั่งซี้ข้อยเหลียวเห็นอีกละ เบิ่งแหน่จ้างามเดะนี่แบบนี้ มามามามุดนำกันพี่น้อง หมาก็มุดนำข้อย <laughs> โอ้ย แต่งามงามเนี่ยจั่งใดสิอดได้ใส่แล้วบ่หั้นก็คือเหลียวเห็นหลายอยู่ ไปไสแล้ว เปื่อยก็หลาย ฮอยเปื่อย โอ้ยแห้งโอ้ไม่แม่น <laughs> แห้งสันเปื่อยก็หมายถึงเปื่อยเดี๋ยวจั่งค่อยสิดึงออกเก็บซะก่อนเก็บซะก่อนนี่จ้ะเดี๋ยวดึงอันหนึ่งไปเปื่อยออกเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งเดี๋ยวแกะอันที่ห้อยเปื่อยออกพี่น้องหมาเลียนหนีจากข่อยแล้วหมาเบื่อนะถ้าข่อยบ่ไหวเห็นข่อยมุดแตะหัวหลายได้บ่ <laughs> เลียนไปตั้งไกลแล้วถ้าเบิ่งสิกลับมาหาข่อยบ่โอ้ยได้ยินแต่เสียงหมากะแล่งมาแล้ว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 เว้ยไม่ทังหัวเขาอีกแล้วพี่น้องเลยทรงน้ำหน้าคัก <laughs> คิดเห็นนั่นคลิปที่แล้วข่อยบ่ได้ใส่ถุงมือเก็บเจ็บมือว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแกะยากหลายแหมมันแข็งอะเพิ่นแห้งแข็งคักหลายน้อยโพดเอ้าปล่อยไว้ซะนั่นน้อยกันอืมเสียดายแท้เนี่ยเบิ่งดูหอยเปื่อยแหมลองเอาเบิ่งกันน่าโอ้ดึงยากแท้เสียงหมาแล่นในน้ำตอนนี้อั่นบ่แม่นคนพาหมาหมุนเด้พี่น้องหมาพาคนหมุนข่อยแล่นนำก้นหมา <laughs> ข่อยย่างเข้ามานำก้นหมาเด้นี่ป๊าดตั้งเองหอยเปื่อยหลายพุ่นน่ะเสียดายแต่อันนี้บ่ดอกเขียวคร้านล้างล้างยากโพดโอ้ยเหี่ยมืออีกแล้วทรงเปื่อยหม้องหั้นน่ะพี่น้องหมาหมากะมุดกะมนอีกแล้ว เอาได้บ่เนี่ยคือเป็นจั่งซี้เอากันน่า จั่งใดจั่งว่าย่างกายเหลียวบ่เห็นมันหั่นน่ะ ซี้เกเรอยู่ งาเนี่ย โอ้ยน้อยน้อย มันอดเอาบ่ได้ โอ้ย เบิ่งแหน่จ้า หลายคักนี่ ขนาดว่าเที่ยวมาเก็บแต่หม้องเก่าเดะ อยู่ข้างฟาร์มจ้ะ อยู่ใกล้อยู่ใกล้คลองติดคลองนี่ล่ะอันนี้ อยู่แถวเดียวกันหม้องเดียวกันแถวบ้านข้อยนี่ล่ะ บ้านนอกค่ะ แม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกก็เป็นคนบ้านนอกเด้อค่ะ ว่านั่นน้อยบ่เอาดอก หลายแท้น้อเคียงดินนี่เนาะ อย่าฮ้องใส่ข้อยเด้อม้า <laughs> อยู่ข้างฟาร์มข้างคอกม้าพี่น้องว่าหั้น ว่าหั้นนั่น <laughs> ม้าเหลียวเบิ่งข้อยแหมยืนเบิ่งข้อยอยู่สองตัวน่ะ สิว่าแม่ใหญ่นี่เฮ็ดหยังอยู่ในรั้วสิว่าติเนาะ อันนี้เขียวเป็นตาเอาบ่ฮึ โอ๊ยแต่ว่างามเอาอยู่ดอกงามงาม ทรงเปื่อย มันก็เป็นทรงเปื่อย เบิ่งจุ่มนี่พี่น้อง แกะเอาทั้งกากไม้ค่อยไปแช่น้ำออกเอา บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องแม่ใหญ่แอ๋วอะ ได้หลายเติบแล้วเด้อค่ะนี่ โอ้โอ้โอ้พาหมามาออกกำลังกายย่างออกกำลังกาย บ่เสียเที่ยวเด้อค่ะ มุดรั้วไปนำ อย่าไปมุดในหั้นละเบิ่ง ถูกกลิ่นกระต่ายเดะนั่น ข้อยว่ารูกระต่ายพี่น้อง เหินกระต่าย อันนี้มาอยู่ในหนามแท้น้อเนี่ยเนาะ อื้อ หนามหลายคักหม้องนี้ เหลียวเห็นบ่น้อค่ะ เหลียวเห็นนำข้อยบ่ โอ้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  หนามอย่าขูดเลนข้อยเด้อ นี่จ้ะ งานี่ข่อยบ่ได้มายามโดนแล้วเด้พี่น้อง ขึ้นง้อยขอนเอาเด้อค่ะนี่ เบิ่งนี่นำข่อยจ้าพี่น้อง หากำไรนำกันที่พาหมาไปย่างออกกำลังกาย <laughs> มุดหัว <laughs> เห็ดหูหนูแห้งได้หลายอีกแล้วค่ะ บัดนี้ก็สิขอลาเมียบ้านกันเด้อ ขอลาไปเท่านี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆจ้าโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ